กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผมบอลเองครับยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallPGCT เองในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า Valiant Hearts The Great War นั่นเอง ใน part ที่เก้าไปแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นั่นเองนะครับ Valiant Hearts The Great War ซึ่งใน part นี้เนี่ย ก็
Kaum wer Drummeln anbackt.
ให้หาประแจครับ ใน part นี้ก็เราจะมาแหกแหกแหกค่ายด้วยกันนั่นเองครับ ค่ายเฉลยศึก หมาตัวนี้ต้องการอาหารนะครับ แปดพฤษภาคมนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ ค่ายกักกันนะครับ ฝรั่งเศส นั่นไงเนื้อ
Welgerte als dabei.
ต้องการ
Im Knoten noch de Klaus.
มันคืออะไรอ่ะ บุหรี่เหรอ บุหรี่ไม่ก็ขนนก
Welgerte Aster dabei.
เหรอ หรืออะไรวะ ไม่แน่ใจ เฮ้ย เดี๋ยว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  ข้างบนมีบันไดครับ เราจะไม่พลาด puzzle แถวนี้เนี่ยน่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ puzzle เนี่ย อืม แลกกับยา มันต้องการเป็นเชือกครับ มันเป็นเชือกไว้สำหรับการอะไรอ่ะ มันใส่กับเสื้อ <laughs> ไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรครับ แต่ที่แน่คือมัน มันแลกกับยานั่นเองนะครับ เราจะไปหามันกัน โอเค บ้านหลังเนี้ย แบบ <laughs> กดผิดไปกด spacebar ไหนต้องการยาครับ ตรงนั้นมีถุงสามถุง ตรงกลางเป็นถุงสีแดง ไอ้ตรงกลางมีผ้าสีแดงอยู่ ผ้าอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกที สุดทางนะครับ อันนี้คือผมอัดต่อจาก part ที่แล้วเลยนะ น้ำมูกยังไหลอยู่เลยครับ ความจริงน่าจะรอให้น้ำมูกหยุดไหลก่อนนะ แต่ก็อยากอัดคลิปไง เออ คนดูรอดูกันอยู่ เอา นี่ไง นี่ไงที่ผมบอก นี่ไง อยู่กับคนนี้เขาจะอาบน้ำแต่น้ำไม่ไหล ไฟไม่ไหม้ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว อ๋อ นี่ไง puzzle ตรงนี้นะครับ ค่อยแก้อย่างแล้วกัน มีหินให้เก็บครับ บันไดให้ปีน เฮ้ย ท่อรั่วเนี่ยว่ะ บอกเขาว่าให้ โอเค ซ่อมท่อแบบคร่าวๆไปก่อน เราไปสำรวจกันต่อแล้วกันนะครับ โห ดีนะหยิบหินมาพอดีเลย ผมเจออะไรผมหยิบก่อนอะอะไรมันหยิบได้อะ โอเค ในนี้มีอะไร อันนี้ลงนอนครับ หลับสบายไหมครับ ไม่ได้ครับ ต้องเป็นคน นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว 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 นั่นไง อยู่ตรงขวา โอเค งั้นเราน่าต้องมาแก้ puzzle ที่โรง โรงอาบน้ำก่อน ใช่ จากนั้นพอเราได้ ได้ไอ ไอเชือกขึ้นมาแล้ว เราก็ไปแลกกับยา let's go เราต้องขึ้นไปแก้หมุนๆข้างบนกันดีกว่า โคตรเกลียดเลยอะ จริงๆ แป๊บ หมุนไงวะเนี่ย อุ๊ยเกิน ไม่ใช่ เออ โอ้โห บ้าบอล ได้เลยครับ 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 เออ อาบน้ำไปลุง ได้นะครับ ทีนี้เรามาลุ้นนิดนึงว่าผมจะเข้าบ้านถูกหรือเปล่า ผมจำได้ ผมเชื่อว่าผมจำบ้านได้ ไม่ใช่หลังนี้ครับ หลังนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นหลังขวาสุด ผมในความจำล้ำเลิศ ใช่ปะ <laughs> ไม่มั่นใจตัวเอง โอเค นี่ไง ขึ้นไปแลกกับยาครับ นี่ครับ ถ้ามันไม่ให้ยาวนี่ผมวิ่งไปต่อยมันเลยนะ <laughs> เรื่องนี้ข่าวจะไม่ทน แจกแมวครับ โอเค ไปแลกของกัน โอเค ดันรถเหรอ ใช่ปะ ดันรถไปรับของหรือเปล่า เพราะเขาน่าจะโยนของลงมามั้ง ใช่ครับ แต่เราต้องการแค่ผ้าผูกคอเองนะ โอเค ยาบ โอเค ทีนี้ก็เข้าไปด้านนี้แล้วกัน เอา เอาเข้าไปด้านขวาสุดก็ได้ เดินอ้อม เดินอ้อม ขยันนะช่วงนี้ อันนี้ปะวะ ใช่อันนี้ เออ <laughs> นึกอยู่ นึกอยู่ ไม่อยากแปลกันเข้าผิดบ้าน ไม่มีทางผมนะจำได้หมดแหละ เออ part นี้ผมฉลาดแล้ว โอ้โห ได้ warm สมองจากสอง part ที่แล้วผมก็แบบเลือดไหลลื่นเนี่ยไหลลื่น <laughs> ลิ้นพันไปหมดเลยบน โอเค เราได้ซิก้ามาแล้วครับ มันคือซิก้าปะ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าพูดผิดเดี๋ยวโดนด่าอีก เยี่ยมครับ ไปเลยลุง โอ้โห เออ ขาไม้ดูโคตรแข็งแรงอะโหดูสีดิ ถ้าเทียบกันสองสีอะดูดิ อันนี้สีน้ำตาลเข้มกับอันขวาแม่งสีแบบ เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้เนื้อมาหนึ่ง อี เอ โห กว่าจะได้แหกหนีออกจากค่าย โอ้ข้าวไปขอลุงเฟดดี้ก็ได้มั้งข้าว แจ่มแมวไปเลยเพื่อน รอกลางคืนมั้ง เงียบๆนะ เงียบๆนะ เราจะค่อยๆหนีออกไป แปม แปม แปะแปม แปม แปะแปม แปม ไม่ใช่ โอเค โอเคครับ ไปเลย ไป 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 let's go เดี๋ยว โอ้โห มัน ไอ้บ้า โดนจับ สิงหาคมหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะโบสถ์เซนต์ลอเรนนะ ฝรั่งเศส น่าจะเป็นภรรยาของเฟรดดี้มั้งครับ อ๋อ นี่ครับผมสาเหตุที่ทำให้เฟรดดี้เกลียดเยอรมันเข้าไส้ ถึงขั้นมาสู้รบกับชาว ชาวสัมพันธมิตรนั่นเองนะครับ โอเค น้องหมาช่วยเฟรดดี้หน่อยเร็ว บ่าเอ้ย อันนี้อีมิล เอ้ยไม่ใช่อีมิล เฟรดดี้น่าจะยังอยู่ในป้อมนี้อยู่นั่นเองนะครับ ผลักไม่ได้ อยู่ในป้อมโดมอนอยู่นะครับ ฟิลไม่มีครับ ไม่ได้ ไปหาพ่อของแอนนาดีกว่า <coughs> มาช่วยเลยครับอ๋อเอ้า โอเคนำทางหน่อยคำทางหน่อย ผมก็นึกว่าจะให้หยิบจากมือ โอ้โห คุณจะวางเองก็ไม่บอกผมอ่ะ โอ้โห วางเลยครับ วาง วางเลย เออ อือหือ เก้าพฤษภาคมนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก นั่นเอง โห ไฟกำลังไหม้เลยครับตรงนี้ เราต้องการสปริงตัวนั้นนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะมาขับรถถังเหรอ เอาจริงดิ สวย ใช่ป่ะ แล้วก็ปาไป อุ๊ย <laughs> ไม่โดนไหมเนี่ย เออ ไม่โดน รอดไป ตกใจหมดเลยนึกว่าจะโดนระเบิด ผมบอกว่าผมเห็นฉากแค่แป๊บเดียวผมก็รู้หมดแล้วนะ ผมแบบ ผมมีฮาคิสังเกต ขี้โม้ไอ้บอล ประตูมันก็จางจางนะมองยากยาก โอเค มีของให้เก็บครับ แจม เฮ้ย ขึ้นได้ เจ็ด ว้าว <laughs> เนี่ย รถถัง อันยิ่งใหญ่ มีของให้เก็บครับ แต่เราไม่เก็บ เราไม่หวงของนะ มันเสียเวลาคนดูเขา Let's go นี่ทำอะไรอ่ะ ไปเอาปืนใหญ่ด้วย เช็ด ปืนใหญ่ ตื่นเต้น ต้องการสี่เหลี่ยมที่มีมุมแหลมสามมุม อันนี้เหรอ อ่ะ ได้ ได้ ได้มุมแหลมสองมุมแล้วลุง อีกมุมหนึ่ง ได้ปะ อันเนี้ย ได้แหละ ผมว่าได้มุม <laughs> ผมว่าไม่เท่ากันมันก็ได้เหมือนกันแหละ เออ มันก็ยัดๆไปได้เหมือนกันแหละ ใช่ปะ ผมว่าได้นะ เออ เป็นแบบลางๆอะ เป็นลางๆอะ เรียกว่าเป็นออกแบบ เออ เฮ้ย คิดไม่ ไม่ได้ว่ะ <laughs> ได้ปะ โห ไม่ได้ ไอ้บ้า มุมเล็กไป โห ได้ก็แปลกกับบอล ออกแบบไงดีอะ อ่าได้แล้วแจม ได้ล่ะจังหวะนี้ นั่งคำตั้งนานเมื่อกี้ต้องเงียบอ่ะใช้สมาธิเลย ได้ปะเฮ้ยนกไม่ต้องผมไม่ต้องการ ผมเนี่ยมีเอ่อมันสมองที่แบบสุดยอด เจียมทีนี้ต้องการสี่เหลี่ยมเฉยๆครับ ลุง มันมีติ่งนิดนึงอ่ะได้ปะ ลองไว้ก่อน ผมไม่รู้ผมลองไว้ก่อนอ่ะให้ผมมานิดนึงก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเท้าเตะมันก็หายแล้วไอ้ติ่งนั่นน่ะ ได้ปะ คล้ายๆกันแหละเออ ที่อย่างนี้ได้โอ้โหอ่ะ โอเค ได้ปืนใหญ่มาแล้วครับ ปืนใหญ่นิวอาร์มซองนะครับ <laughs> ไม่ใช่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  น้องหมาเตรียมดึงเชือกด้วยครับ ถ้าน้องหมากดเหรอ เอาเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราสหาย เตรียมตัวนะน้องหมา เออพอดีเป๊ะ เรียบร้อยครับ ว่าแต่เขามีกฎห้ามเอาน้องหมาเข้ามาเหรอ เช็ด <laughs> เฮ้ยขึ้นลงได้ด้วยเชโด นี่แหละความฝันของเด็กสมัยก่อนที่อยากนั่งรถถังในวันเด็กนะ <laughs> แต่ลุงเนี่ย ได้ยิงด้วยยังไงล่ะ นี่รถถังฟรีจากภาษีเอาไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เออเยอรมันรถถังมึงอะเออ อู้ฟู่ไป เออรถถังฟรีจากภาษีของชาวฝรั่งเศส อุ้ย โห เอ้ยจากภาษีของชาวเยอรมันดิ เออสอยล่วง โหรถถังมันจะโหดไปไหนวะเนี่ย นี่ครับทหารข้างหลังนี่คือแบบไม่หันไปอีวิวไม่ไม่หันไปยิงเฟดดี้นะ เออ คือแบบถ้าเขาหันมาทางซ้ายแล้วยิงเฟดดี้นี่คือเฟดดี้จบเกมอุ๊ย ไม่โดน ห้าวเหรออุ๊ย ถอยก่อนถอยก่อนเออ มันห้าวเป้งแล้วเราอะเออสอยล่วงไปโอ้โหพวกนี้ ผมมันจะมาแหย่มกับรถถังเยอรมันได้ไงกัน ถอยไปบอลเราจะบุกไปทางฝรั่งเศสกันครับอุ้ยถอยก่อน เฮ้ยนิดนึง เออ เน้นๆ ยิงสูงเข้าไว้ เออ กระสุน reload แป๊บเดียวก็ reload เสร็จแล้ว โอเค เดินหน้าต่อเลย ฮะ ยิงปืนให้ลอดช่องเหรอ เออ ลอดช่องไป ลอดช่องไป ขนมนี่ขนม ของหวานนี่ไม่ใช่ขนม <laughs> ลอดช่องอะ เกี่ยวอะไรกันวะ เอ้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่ดี ขับได้ต่อครับ ตีนตะขาบนี่แบบ โคตรดีอะ เออ คนไทยเราชอบอยู่แล้วครับ ตีนตะขาบ หรือพวกนั้นที่เป็นของเยอรมันอะ คนไทยเราชอบอยู่แล้วครับ อะไรที่เกี่ยวกับเยอรมันเนี่ย <laughs> ล่อตีนอีกบอล <laughs> โอเคปะ เราเดินหน้าต่อดีกว่าครับ เราน่าจะมาใกล้ถึงฝั่งของฝรั่งเศสแล้วนะ ต้องยิงไหม ไม่ต้องหรอกครับ เราวิ่งชนดีกว่า เท่กว่าเยอะ เออ ชนไป ชนไป เออ ต้นไม้ก็ยิงไป มันขวางทางผม เออ ปลิวไป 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 เออ กระสุนมันมีเยอะอะ ทำไงได้อะ <laughs> เฮ้ยนี่ไง ถึงแล้วครับ เฟรด ดี้เอาตัวรอด
Lucky Freddie was given a hero's welcome by the French forces.
กลับมาจากค่ายทัพฝรั่งเศสของเขาจนได้ และเขาก็ได้รับการต้อนรับ เยี่ยงวีรบุรุษ
Emile wrote to Anna to let her know that her father was free and out of harm's way.
อีมิลรีบเขียน จดหมายมาหาแอนนาเพื่อให้ เธอได้รู้ว่า พ่อของเธอนั้นเป็นอิสระและปลอดภัยแล้ว
Freddie and Emile's reunion, however,
เฟรดดี้และอีมิลก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
would be short-lived.
แม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม
May fourteenth, nineteen sixteen,
สิบสี่ พฤษภาคมหนึ่งเก้าหนึ่งหก
Freddie was sent to the Somme,
ในขณะที่อีมิลเองนั้นได้ อยู่ที่หมู่บ้านเล็กแห่ง
while Emile's regiment was quartered near a small village at the top of a hill.
หนึ่ง ด้านบน ของเนินเขา
The village was called Vauquois.
หมู่บ้านที่เรียกกันว่าวาความ
This is where the conflict had moved underground.
นี่คือที่ที่เกิดความขัดแย้งกัน ขึ้น
Holed up in their trenches, the two camps dug tunnels and galleries.
ซ่อนตัว ลึกลงไปในชั้น ใต้ดิน ทั้งสองฝ่ายได้เริ่มขุดอุโมงค์และสะสม
The underground war had begun.
กำลังพล สงครามใต้ดินเริ่มขึ้นแล้ว จบไปแล้วนะครับ ใน part นี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าสงครามใต้ดินนั้นได้เริ่มขึ้นแล้ว โอ้โห แค่ชื่อ แค่ชื่อแบบก็ชื่อก็เท่แล้วอะโอเค เดี๋ยวนะ ข้างหลังนี่เป็นโปสเตอร์อันเดิมจากป้อมโดมอนเลยนี่หว่า <laughs> โอเคนะ ก็จบ part นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ part เก้าเองนะครับ ใครชอบซีใครชอบคลิปซีรีส์เกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด sub ผมด้วยนะครับ <laughs> ลิ้นผ่านหมดแล้วครับ ก็ see you again tomorrow แล้วเจอกัน part หน้าทุกคน bye bye.